ทุกคน คนเข้าป่าไปด้วยกันพามาสนามเครื่องร่อนดูชมเมืองจ้ะ นี่จ้ะ ทางที่เขาจะบินนะจ๊ะ อันนี้ก็คือ นี่ป้ายที่บอก นั่งบนเครื่องร่อนแล้วก็ชมเมืองจ้ะ สามเมือง ชมเมืองที่คนเข้าป่าไปด้วยกันอยู่อะจ้ะ ตอนนี้นี่คือป้าย ถ้าเขาห้ามเข้าก็คือเขาจะเอาเนี้ยลงจ้ะ ตอนนี้เขาเปิดให้เข้าได้ เดี๋ยวไปถามเขาก่อน เขากำลังซ่อมเครื่องร่อนอยู่หรือเปล่า ดูนะจ๊ะ เดี๋ยวไปถาม ทุกคนนี่จ้ะ เครื่องได้มาเห็นเต็มตา ดูจ้ะ แต่อย่าเอาไปตีเป็นหวยกันนะจ๊ะ ดูจ้ะ ดูใกล้ๆ ครั้งแรกเหมือนกันจ้ะ นั่งได้คนเดียวหรือสองคนก็ไม่รู้ Eine Person sitzen นะ
Eine, genau.
ถามเขา เขาบอกว่านั่งได้คนเดียวจ้ะ นั่นคือโรงเก็บรถเขาจ้ะ นะ ยาว มีเครื่องตั้งหลายเครื่องเลยจ้ะ ข้างในนั้นอันนี้ปิด ยาวไปนู่นนะจ้ะ ไม่รู้ว่ามันกี่เครื่อง เต็มเลยจ้ะ นี่จ้ะหนึ่งเครื่องเขากำลังซ่อมอะไรก็ไม่รู้ ไปจ้ะ ไปต่อ ไปต่อจ้ะ นี่ทางไป ไป นี่จ้ะ ทางยาวเป็นกิโลเลยจ้ะ เขาวิ่งแล้วก็ล่อนขึ้นไป ชมเมือง เมืองที่คนเข้าป่าอยู่ด้วยกันก็คือเมืองเซลิเกนสตัดจ้ะ นี่เราจะไปดูอะไร จะพาไปดูกวางจ้ะ สวนกวางที่เคยถ่ายไว้ให้ดูอะจ้ะ ไปไกลมาก มันรอกินอาหารจ้ะ เนี่ยสวนมัน มีตรงไหนมั่งเอ่ย เนี่ยจ้ะสวนเขา นั่นเขารอกินอาหารจ้ะ โอ้โห ซูมให้ดู เห็นกันไหมเอ่ย โห ขนาดซูมแล้วนะเนี่ย เห็นไกลๆนั่นนะจ๊ะ ใกล้ๆก็ไม่มีเลยจ้ะสักตัวหนึ่ง โห นี่อยู่ตรงนี้อีกสองสามตัว โอ้ เสียดาย เสียดายบรรยากาศมากเลยจ้ะ นี่ก็คือหมู่บ้านคนเข้าป่าไปด้วยกันอยู่จ้ะ โอ้ พลาดโอกาส พลาดโอกาสมาก ซูมให้ดูอีกครั้งจ้ะ เห็นไกลๆ เอาไว้โอกาสหน้านะคะ โอกาสนี้เห็นไกลมาก สวัสดีค่ะ ทุกคน คนเข้าป่าไปด้วยกัน พามาชมสวนกวางจ้ะ นี่จ้ะ เดี๋ยวเราไปดูว่าเขาจะอยู่ตรงไหม ไม่ทางด้านหนึ่งจ้ะ ไปดูกันจ้ะ ว่า จะเห็นเขาไหมใกล้ๆอะจ้ะ ดูว่ามีหรือเปล่า โอ้ เห็น เห็นอยู่ใกล้ๆ โอ้ นี่จ้ะ มีกี่ตัวเนี่ย โห น่ารักทั้งนั้นเลย เฮ้ย นี่จ้ะ นี่จ้ะ นะ เดินมาคิดว่าเรามีอะไรให้กินจ้ะ เดินมาจ้ะ ไม่มีอะไรให้กิน นี่เขาคิดว่าเรามีอะไรให้เขากิน นั่นเขาเริ่มเดินมาแล้วจ้ะ นี่ชมกันใกล้ๆเลยจ้ะ สวนกวางที่บ้านคนเข้าป่าไปด้วยกันอยู่จ้ะ อ้วน อ้วนน่ากินไหมจ๊ะ แต่ก็น่ารักนะ อุ๊ย ฝูงนกอะไร นกพิราบ โห ชมความงามของนางกันจ้ะ นั่นนกพิราบก็มีนะ โอ้ เห็นอะไรไหมเอ่ย นางฉี่จ้ะ นี่เขาจะกำลังจะเดินไปไหนกัน เขาไปทางนู้น เขาคิดว่ามีอาหารให้กิน เขาเดินไปทางนู้นจ้ะ สวนเขากว้างมากนะจ๊ะ นี่จ้ะ เขาคิดว่ามีอาหารให้เขากิน เขาก็เดินมา นี่จ้ะ น่ารักไหม ตัวเมียทั้งนั้นเลยจ้ะ มีตัวผู้ไม่กี่ตัวเข้ามาไว้ผสมพันธุ์ให้มันมีลูก ตัวไหนออกมาเป็นตัวผู้เขาก็จัดการขึ้นเขียงจ้ะ ตัวไหนเป็นตัวเมียเขาก็เอาไว้ ดูข้างในเลยจ้ะ นี่จะเป็นยังไง พวกนางคิดว่ามีอาหารให้กินนางก็ไปทางนู้นกันหมดเลยจ้ะ นี่จะกำลังเดินกันมาอีกเต็มเลย เขาเดินไปไหนกันเดินไปหา เป็นแถวเป็นแนว ตรงนั้นตัวผู้จ้ะ 5 ตัว 6 ตัวตัวผู้ทั้งนั้นเลย อันนี้ก็ตัวเมีย นี่เดินกันไปละ เดินกันไปไหนอีก เสียดายอะ มาใกล้ๆนางนางก็เดินหนี คนเข้าป่าเอาบรรยากาศสวยๆงามๆมาฝากจ้ะสวนกวางจ้ะ ไม่มีอะไรมาก จากนี้คนเข้าป่าไปด้วยกันก็ขอขอบคุณ FC ทุกท่านนะจ๊ะ ที่เข้ามารับชมมาจ้ะ ผิดพลาดประการใดคนเข้าป่าไปด้วยกันก็ขออภัยด้วยนะจ๊ะ คลิปนี้คนเข้าป่าไปด้วยกันก็ขออวยพร FC อย่าเจ็บอย่าจนจ้ะสุขภาพร่างกายแข็งแรง สวัสดีจ้ะ โอ้ยชมนางใกล้ๆเลยจ้ะ เขาจับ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  เขาจับเขาจับ เขาจับเขาจับ เขาจับ นี่จะดูกันใกล้ๆเลยจ้ะ ดูกันใกล้ๆเลยจ้ะ เป็นไงมั่งจ๊ะโห โห นี่กำลังเดินกันมาเป็นแถวเป็นแนวเลยจ้ะ เดินมาหาเรากันแล้วจ้ะโห เยอะมาก นี่นางกำลังกินหญ้ากันจ้ะ กินหญ้า โหมีแต่ตัวอ้วนๆถ้าเป็นบ้านเรานะไม่เหลือแล้วเนี่ย แต่นี่มันอยู่ในสวนจ้ะ เลยรอดไปแต่ก็ไม่รอด รอขึ้นเขียงอย่างเดียวแต่พวกตัวเมียเนี่ยรอดจ้ะ ตัวไหนเกิดมาเป็นตัวผู้ไม่รอด โอ้เย็ดเยอะไม่จะนับไม่ถูกจ้ะว่ามีกี่ตัว มาใกล้ๆเลยจ้ะ เยอะมาก ดูจ้ะ โอเคจ้ะแค่นี้แหละจ้ะ